ส่วน2คนนี้ไม่รู้สึกจะจบได้ไหม คุณศิธาธิวารีกับคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เขาเมาส์กันไปใหญ่แล้วนะว่าเบื้องหลังก็ไม่ใช่ฟาดกันจริงๆนะ
คือวันก่อนเนี่ยนึกว่าจะจบไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
แต่เท่าที่ผมทราบมาเพราะว่าคุณหมอชลน่านมาให้สัมภาษณ์ในคมชัดลึก
ค่ะ
แล้วผู้พันปุ่นได้ดู นึกว่าจะจบไปแล้ว
เอา
ก็เลยทำให้ ผู้พันปุ่นก็ไปโพสต์แบบ
ค่ะ
เดือดประหลอดแตกเมื่อคืนนี้ ว่าและไอ้ที่มาแย่งประธานสภา มันมีมารยาทตรงไหนอะไรอย่างเนี้ยนะ ผู้พันปุ่นก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งเหตุที่โพสต์ออกไปก็เพราะว่าคุณหมอชลน่านยังไม่ยอมจบ ยังไปเดินสายออกรายการต่อว่าตนเนี่ยเสียมารยาทในเรื่องเดิม ทั้งที่ก็ขอโทษไปแล้วเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้วแต่กลับยังมาด่าตนอยู่ฝ่ายเดียวก็เลยต้องออกมาใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเอง คุณศิธาบอกว่าตนยังไม่เคยออกมาพูดเลยด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องประชุม MOU ยังไม่เคยพูดว่าเพื่อไทยไปขอแก้อะไรบ้างแต่กลับมาบอกว่าตนเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆไปยัดเพิ่มใน MOU ทั้งที่ข้อเท็จจริงเป็นของเพื่อไทยทั้งนั้นและตนเข้าไปแก้ปัญหาให้ด้วยซ้ำ และคนที่มีความพยายามจะไม่เซ็น MOU และถอนตัวอยู่ตลอดเวลา ก็คือเนี่ยเพื่อไทย นี่คือที่ผู้พันปุ่นบอก
<laughs> ค่ะ
ส่วนรายละเอียดว่าเพื่อไทยไปขอแก้อะไรใน MOU ขอให้ไปถามเพื่อไทยก็แล้วกันไม่อยากจะเสียมารยาทเอาเรื่องในห้องประชุม MOU มาพูดแต่พอคุณหมอชลน่านออกมาพูดในห้องประชุม ว่าตนเอาเรื่องอื่นๆมาใส่เนี่ย ตนไม่ได้แก้อะไรเลยแต่เขาแก้กันเองแล้วไปเผชิญหน้ากันคือผู้พันปุ่นพยายามจะไปช่วยเขาแก้ปัญหาแล้วจะเรียกว่าเป็นเรื่องเสียมารยาทได้อย่างไรในเมื่อตัวผู้พันปุ่นเองไม่ได้ไปแย่งตำแหน่งอะไรกับใครลองฟังผู้พันปุ่นครับ
แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมาบอกผมเสียมารยาท ผมไม่ได้ไปแย่งตำแหน่งอะไรกับใครเลย ผมก็อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มันก็มีสืบเนื่องแล้วก็มาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ตกลงกันในห้องประชุมอีก มีตั้ง สองสามข้อที่ น่าจะเป็นทางคุณหมออย่างเดียวเลยแหละที่แก้ผมไม่ได้แก้อะไรเลยแต่ไอ้สิ่งที่เขาแก้มันไปขัดต่อคนอื่น ก็เลยแก้แต่ผมไม่อยากลงรายละเอียดไงนี่คือมารยาทยืนยันว่าอยากเป็นประธานสภาเป็นเรื่องของเพื่อไทยกับก้าวไกลไปตกลงกัน แล้วก็เอาผมออกจากสมการ เพราะว่าใช้ผมไปต่อรองว่าจะไปบีบก้าวไกลว่าเนี่ยถ้ายังเห็น6เสียงสำคัญกว่า141ไม่มีทางครับ6ต่อ111มันเยอะมากเขาไม่มีทางเห็นผมสำคัญกว่าแน่นอน แต่อย่าใช้ผมเป็นแพ้
เนี่ยค่ะเอาจริงๆนะคำถามมันดังมากเลยตอนนี้คือเขาฟาดกันจริงๆหรือว่ามันเป็นละครถามกันแบบบ้านๆอย่างเงี้ยนะคะชวนคุณผู้ชมคิดสักหน่อยนะเอาละวิวาทการเมืองถึงขั้นท้าตีท้าต่อยคุณหมอกับผู้พันปุนเนี่ยคือคนใกล้ชิดของทั้งสองฝ่ายงงค่ะว่าทำไมมันถึงแรงขนาดนี้ทำไมมันถึงไม่จบทำไมมันถึงบานปลายไปเรื่อยๆนะคะแรงจนตังหงิดตังหงิดแล้วว่าอันนี้จริงใช่ไหมคะหรือว่าละครกันแน่เนี่ยมันแปลงๆละ ทีละข้อนะคะ คิดไปพร้อมๆกันหนึ่งคือผู้พันปุ่นเนี่ยเคยเป็นโฆษกรัฐบาลในยุคไทยรักไทยที่มีคุณทักษิณเป็นนายก แล้วก็เคยเป็นถึงประธานบอร์ดทอท.หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ผู้พันปุ่นก็เลยเป็นสายตรงแดนไกลคนหนึ่งเห็นไหมแล้วก็เป็นคนของพรรคไทยสร้างไทยที่คนของเพื่อไทยและคนจากแดนไกลก็ยังคุยด้วย แตกต่างจากแกนนำพรรคคนอื่นๆนะคะนี่คือ position ของผู้พันปุ่น 2 ต่อมาก็มีข่าวว่าไทยสร้างไทยมีดีลก่อนเลือกตั้งกับพรรคเพื่อไทย และผู้พันปุ่นก็ได้รับการวางตัวเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของไทยสร้างไทยด้วย คือสมมุติว่าได้ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งในรัฐมนตรีแล้วแหละ แต่หลังเลือกตั้งเกมเปลี่ยนเล็กน้อยเพราะว่าเพื่อไทยกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งไงแต่ก็ยังมีคำถามอยู่ดีนะคะว่าดีลก่อนเลือกตั้งยังคงอยู่ไหม เพราะว่าผู้พันปุ่นคุยได้กับผู้ใหญ่ของเพื่อไทยทุกระดับจริงๆจากเหตุผลข้อ 2 รวมถึงเหตุผลข้อ 1 นะคะทำให้บางคนมองแบบไม่ไว้ใจว่าเนี่ยคงเป็นเกมอารมณ์ว่ากวนน้ำให้ขุ่นหรือเปล่าทำให้เกิดภาพพรรคร่วมรัฐบาลมีปัญหาเห็นต่างแตกแยกซัดกันเอง จนอาจมีบางพรรคฉวยโอกาสจัดขั้วใหม่ตั้งรัฐบาลขึ้นมาแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะเขาก็วิเคราะห์กันในอีกมุมหนึ่งมองว่าอาจจะเป็นไปได้ที่สองคนนี้มางัดข้อกันจริงๆนั่นแหละเพราะว่าระยะหลังๆเนี่ยผู้พันปุ่นเกาะกระแสด้อมส้มกลายเป็นแดดดี้ปุ่นแล้วก็ได้รับคำชมได้รับความนิยมจากบรรดาแฟนคลับพรรคสีส้มเยอะเหมือนกันข่าวบางกระแสนะคะถึงขั้นกับระบุว่าสุดท้ายเนี่ยแดดดี้ปุ่นคนนี้อาจจะมีจุดหมายปลายทางที่พรรคก้าวไกลด้วยซ้ำ
เดี๋ยวดูว่าตกลงศึกนี้ลึกๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่นะครับ
ยังงงไปหมด ค่ะ